ข้าพเจ้า ขอกระทำสัตย์ปฏิญาณว่า
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่พิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อหน้าธงชัยเฉลิมพลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ณ ลานสวนสนามกองบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งนะครับ ซึ่งปีนี้นะครับกองทัพเรือนะครับได้นำกำลังพลนะครับที่ บรรจุหรือว่าแต่งตั้งใหม่นะครับมาเพื่อกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อหน้าธงชัยเฉลิมพลประจำปีในทุกๆปีนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเป็นวันเนื่องในวันกองทัพไทยนะครับ จึงได้จัดพิธีการกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อหน้าธงชัยเฉลิมพลขึ้นนะครับ ซึ่งพิธีนั้นจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามกันไปดูเลยครับ
กิจกรรมวันนี้นะครับเริ่มต้นด้วยการสาธิตของหน่วยสงครามพิเศษทางเรือนะครับ โดยปฏิบัติการจะเป็นการ ช่วยเหลือตัวประกันนะครับ แล้วก็การต่อต้านการก่อการร้ายนะครับ สาธิตการเข้าหาเป้าหมายนะครับ และก็ดำเนินกลยุทธ์ ทางยุทธวิธีของ หน่วยสงครามพิเศษทางเรือนะครับ
This is Commander. I have control. I have control. Five, four, three, two, one. Go, go.
สิ้นสุดคำสั่งจากผบนปภชุดปฏิบัติการพิเศษที่หนึ่งจะระเบิดทำลายประตูและเข้าปฏิบัติการภายในอาคาร
After the commander's orders, the first assault team breached the door with explosives and attacked the terrorists inside the building.
กรณีมีผู้หลบหนีและเป็นภัยคุกคามชุดที่อยู่ภายนอกจะทำการขัดขวาง
In case of an unknown escaping outside, will be captured by security individuals.
ชุดปฏิบัติการทั้งสองชุดจะทำการตรวจสอบเป้าหมายเบื้องต้นและจะรายงานกลับมายังผบนปภ
Battalion from Patrol Squadron Royal Thai Fleet, Commander in Rex Matif. Seven Battalion from Recruit Training Command, Royal Thai Marine Corps Training, Training Center, Royal Thai Marine Corps Headquarters. Eight Battalion from Coastal Defense Regiment one and Coastal Defense.
ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลของหน่วยทหารเนื่องในโอกาสวันกองทัพไทย และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ทรงกอบกู้เอกราชของชาติไทยค่ะ ซึ่งนับได้ว่าวันนี้เป็นโอกาสสำคัญที่เหล่าข้าราชการทหารจะได้กระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิม ผู้ที่เข้ารับราชการจะต้องกระทำพิธีนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลตลอดชีวิตการรับราชการสำหรับธงชัยเฉลิมพลนั้นเป็นสัญลักษณ์สำคัญของสถาบันสูงสุดอันได้แก่ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์
Royal Thai Armed Forces Day is a day to commemorate the occasions of King Naresuan, the great battle against Burmese enemies. The eighteenth of January of every year is observed as Royal Thai Armed Forces Day. Ceremony of swearing allegiance to the colors. It is assumed that it first occurs as evidence appears on October ninth in nineteen twenty-seven during the reign of King Rama the seventh. It was held at the Royal Plaza of Dusit Palace.
สำหรับธงชัยเฉลิมพล เป็นสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว สองธงชัยเฉลิมพลประจำกองทหาร ได้รับพระราชทานให้แก่ กองทัพไทยเป็นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ธงชัยเฉลิมพลประจำกองทหารนี้จัดสร้างขึ้นพระราชทานเป็นคราวละและหัวธงและในคราวเรือ มีรูปธงคล้ายคลึงกันเพียงแปลงกันก็แต่ด้วยที่เป็นบางเท่านั้น
There are two types of the colors. The first, the military unit, which called as Chatuthapattai, was given in the meantime of King Rama five and King Rama six. The second, the unit color was given to the Royal Thai Armed Force in eighteen eighty-five. And the color is greatly important.
เพราะถือว่าเป็นตัวแทนจอมทัพและเป็นมิ่งขวัญแก่ทหารทั้งปวง เมื่อธงนี้โบกสะบัดอยู่ณที่ใด ย่อมหมายความว่าพระเจ้าอยู่หัวประทับอยู่ณที่นั้น จำเป็นที่ทหารทั้งหลายจะต้องติดตามธงนั้นจนถึงที่สุด และต้องคุ้มครองป้องกันธงชัยเฉลิมพลไว้ด้วยชีวิตตนเอง
ทหารทั้งหมด กล่าวตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า พลเรือเอกผดุงพันเอี่ยม ขอกระทำสัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพเจ้า จักยอมตาย เพื่ออิสรภาพ และความสงบแห่งประเทศชาติ ข้าพเจ้า จักอยู่ในศีลธรรมของศาสนา ข้าพเจ้า จักเทิดทูนและรักษาไว้ ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระมหากษัตริย์เจ้า ข้าพเจ้า จักรักษาไว้ ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ข้าพเจ้า จักเชื่อถือผู้บังคับบัญชา และปฏิบัติตามคำสั่ง อย่างเคร่งครัด ทั้งจักปกครองผู้ใต้บังคับบัญชา ด้วยความยุติธรรม ข้าพเจ้า จะไม่แพร่งพรายความลับ ของทางราชการ เป็นอันขาด
สำหรับกำลังพลหน่วยทหารเข้าร่วมพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะกองเรือยุทธการจัดจำนวนสองกองพัน หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งจัดจำนวนสองกองพัน ฐานทัพเรือสัตหีบจัดจำนวน
สำหรับกองประทับชมประสงค์สวนสนาม จาก ไว้เป็นหลวงสุดนาม เพื่อพระราชกุศลสวนสนาม ได้แก่ท่านนาวาเอกพิก โตสิทธิ์รองผู้บัญชาการกองเรือโต กองเรือยุทธการ
Commander Lieutenant Commander Pianchit Punchakit, Lieutenant Commander Patrol Squadron, Royal Thai Fleet. Lieutenant Composer Attendant
กองพันสวนสนามที่ จากกองทัพเรือ ผู้บังคับกองพันสวนสนามที่หนึ่งนาวาโทธีรพันธ์เสนาทองตำแหน่งปัจจุบันผู้บังคับกองพันที่สามกรมนักเรียนเรือรักษาพระองค์โรงเรียนในเรือ โรงเรียนในเรือรับพระราชทานธงชัยเฉลิมพลเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ผู้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานคือพลเรือตรีประเสริฐแทน
For First Battalion, Commander Thirapan Suay Metong, Royal Battalion Commander.
สำหรับกองพันสวนสนามที่สองพันจากกองเรือโตทางกองเรือยุทธการ ผู้บังคับกองพันสวนสนามนาวาโทกนกไพศาลเจริญ ผู้บังคับการเรือหลวงนราธิวาสกองเรือโตทางกองเรือยุทธการ กองเรือโตทางกองเรือยุทธการ เมื่อวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อย
For Second Battalion, Commander Kanok Paisan Charoen, Commanding Officer of His Thai Majesty Ship Narathiwat Patrol Squadron, Royal Thai Fleet Patrol Squadron, Royal Thai Fleet bestow the color on twenty-seven October in nineteen ninety-four.
กองพันสวนสนามการเรือหลวงมกุฎราชกุมารกองเรือพิเศษที่หนึ่งกองเรือยุทธการ กองเรือพิเศษที่หนึ่งกองเรือยุทธการรับพระราชทานธงชัยเฉลิมพลเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ผู้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานคือพลเรือตรีสุภาพสุขประเสริฐ
For Third Battalion, Commander Bancha Nakasiri, Commanding Officer of His Thai Majesty Ship Makut Rajakumar, Frigate Squadron one, Royal Thai Fleet, Frigate Squadron one, Royal Thai Fleet bestowed the colors on eighth of November in two thousand six. Commander of the Frigate Squadron one, Royal Thai Fleet, who came to pay respect to His Majesty, received the color was Rear Admiral Supon Suprasert.
สำหรับกองพันสวนสนามที่สี่จากกรมสารวัตรทหารเรือ ผู้บังคับกองพันสวนสนาม นาวาโทณัฐพงศ์สิงห์สิงห์ รองผู้บังคับกองพันสารวัตรทหารเรือที่หนึ่งกรมสารวัตรทหารเรือ กองพันสารวัตรทหารเรือที่หนึ่ง รับพระราชทานธงชัยเฉลิมพลเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ผู้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานคือ นาวาโทนำ
พระบาทรับพระราชทานคือนาวาเอกเจริญเปล่งวิทยา
Naval Training School bestowed colors on twenty-seventh of November in nineteen fifty-three, and the royal recipient was Captain Charoen
พันสวนสนามนาวาโทธีรพลงามใจสมบูรณ์ ผู้บังคับกองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่หนึ่งกองพลนาวิกโยธินหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่หนึ่งกองพลนาวิกโยธิน หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน รับพระราชทานธงชัยเฉลิมพล เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม
Six Battalion Commander Thirapon Lamyai Third Infantry Battalion Commander E. Friend Mati, the third Infantry Battalion Commander E. Friend Mati bestowed the colors on twenty-fifth of December in nineteen eighty, the Commander in Chief of the third Infantry Battalion Commander E. Friend Mati was being the royal recipient for the colors.
กองพันสวนสนามที่เจ็ดจัดจากกองการฝึกพลทหารศูนย์การฝึกหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ผู้บังคับกองพันสวนสนามที่เจ็ดนาวาโทปรเมศคำชมพูตำแหน่งปัจจุบันผู้บังคับกองพันทหารที่สองกองการฝึกพลทหารศูนย์การฝึกหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองการฝึกพลทหารศูนย์การฝึกหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินรับพระราชทานธงชัย
And Coastal Defense Command.
กองพันสวนสนามที่เก้าจัดจากศูนย์ต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งหน่วยบัญชาการต่อสู้ผู้บังคับการศูนย์ต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งทางการบินที่สามศูนย์ต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ศูนย์ต่อสู้อากาศยานและรักเมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดผู้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานคือนาวาเอกธงชัยถามพันธ์
Nine Battalion Commander Suvitya Pansuman. And the on seventh of December in two thousand fourteen, Anti-Aircraft and Coast Guard Center and Coastal Defense Command was bestowed the colors and Captain Thongchai Thamapan, the Director of Sattahip Naval Base Security Battalion Commander, on tenth of August in nineteen seventy-eight, the Security Battalion Sattahip Naval Base was bestowed the colors and Captain Vilai Panjai, the Commander of
ครับแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ส่วน อี พี หน้านะครับ เราจะพาพี่ๆทุกท่านไปดูกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปดีๆ และก็ประชาสัมพันธ์ในส่วนของกองทัพเรือในคราวต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ